เมื่อกี้สั่งไปแล้วนะคะ ก็จะมี ข้าวซอยเนื้อตุ๋นของอาตีแล้วก็ข้าวซอยไก่ของเรา แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็ไส้อั่ว เดี๋ยวมาลองกินดู อันนี้อาหารเรามาแล้ว นี่เด้อจะไหมอ่ะ
我想看。
เออ หอมเนาะ อันนี้ของเรานะคะ ของเราจะเป็นข้าวซอยไก่ ของอาตีจะเป็นข้าวซอยเนื้อ ขอชิมก่อน น้ำลายไหลเลย เออ ข้าวซอย
还是不错。
นี่ต้องใส่อันนี้ด้วยนะ ยางชงแล้วก็หนิงเหมิงแล้วก็ส่วนชัย
酸
ไส้อั่วมาแล้วนะ ไส้อั่วเชียงใหม่ โอ้ไม่รู้จะกินอะไรมีช้างด้วยเหรอ เราขอชิมไส้อั่วก่อน อร่อย ไส้อั่วอร่อย อันนี้น้ำพริกหนุ่มนะคะที่สั่งน่ากินไหม น่ากินเนาะมีแคบหมูให้ด้วยนี่ อ่ะกินชิมล่าไหมเผ็ดไม่เผ็ดหรอก
嗯，有
อันนี้มันคือดอกอะไรอ่ะ กินกับน้ำพริกหนุ่มขอลองชิมมือแบบ ดอกอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก แต่น่าจะกินได้ แต่น้ำพริกหนุ่มอร่อยมากเลยอ่ะ
เนาะเรื่องอร่อยจริงนะ
มาถึงเชียงใหม่จริงๆแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าได้กินอาหารเหนือไปแล้ว2 มื้อ ได้กินน้ำเงี้ยวไปแล้ว แล้วก็วันนี้ได้กินข้าวซอย ดูนี่กินดิ ดูอาตีกิน คลุกข้าว
来这个辣椒，肚皮。
ดีมากค่ะวันนี้ ได้กินสิ่งที่อยากกิน